ว่าไงจ๊ะ
เมนใครแบ็คพิง ชอบ เจนนี่กับลิซ่า เก่งบ้างมีบ้านมีรถด้วยตัวเอง <laughs> ถ้าเราไม่สร้างด้วยตัวเองแล้วใครจะมาสร้างให้เรา น้องหมาชื่อ ไมโล วันแรกก็แบบนี้เดี๋ยวก็นอนจริงเหรอ
สรุปพรุ่งนี้ขี้ ขี้ใส่
เดินแบบเมื่อวานหนักไหม ไม่เหลือ ปวดหัวไปหมดเลย แล้วนอตออ่ะทำผมคนแรก ตั้งแต่สิบโมง เดินทุ่มหนึ่ง คิดดูว่ามันจะทนการกดทับได้ขนาดไหน มันปวดหัวมากๆ แล้วเมื่อวานเนี้ย ถ้าแบบหน้าตาแบบบึ้งใส่ใครอ่ะ ก็ขอโทษด้วย เพราะว่าปวดหัวจริงๆ
มันมีแต่แบบแพ็คแต่ว่าไม่ใช่โค้กซีโร่มันเป็นเป๊ปซี่แบบศูนย์เปอร์เซ็นต์
ไม่ชอบกินเป๊ปซี่
งั้นแกก็สั่งซะฉันจะ
แต่ถ้าสปอนเซอร์เป๊ปซี่เข้าเข้าได้นะคะ <laughs> อามต้องฝึกอะไร อาจจะต้องฝึก inner ให้มันใหญ่กว่านี้ค่ะ inner แบบความไม่กลัวใครอะ แต่แบบดึงดูดอะ พลอยแม่ประกวด <laughs> แม่แอนไม่จัด เอ็ม ยู ที่ไหนสักที คืออะไร คืออะไร ไม่เข้าใจ พี่นอตอจากวันที่รีบสอบขอพรให้ติดมหาลัยตอนนี้บรรจุเป็นครูแล้วค่ะ โอ้ยเก่งมาก ทำผมแล้วนอนรอนานกว่าเพื่อน จริง คือเอาคนอื่นอะมาทำแบบไอ้พวกผมตรงผมอะไรเงี้ยมาทำก่อนอย่างเดียวเอง นั่นคือปวดหัวมากอะไม่จัดที่ไทยเหรอ เขาต้องหาสปอนเซอร์ก่อนสิ จัดเองก็เสียตังค์เอง อืม นางดูเหมือนคนกังวล
ใครถ่ายให้
อาจจะต้องฝึกสายตา
ขอบคุณค่ะ
อาจจะต้องฝึก การโฟกัสใหม่ ชอบเล่นกีฬาอะไร ตอนนี้ชอบเล่นแบดค่ะ แล้วก็ดำน้ำฟรีฟรีไดฟ์กินแบบนี้มีติดขมบ้างไหม ไม่มีเลยอะข้างบ้านเป็นไง ไม่รู้เหมือนกัน ส่งใครไปชามดี มีใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ใช่ เมื่อวานเนี้ยเห็นทรงผมแอนชีแล้วแบบว่า มันต้องเพลงนี้ มันต้องเพลงนี้เลย
เพลงไหน
เสียงนกกรงหัวจุก
เออ
มีใครได้ดูปะ อยู่บ้านทั้งวันเลยเหรอ ไม่รู้ว่าวันนี้แอนชีจะไป ไปกินข้าวไหม เพราะว่านางบอกว่า วันนี้นางไม่ได้ทำอะไร ก็เลยว่าถ้าว่างถ้านางว่างอ่ะ ก็จะเหมือนแบบไปกินข้าวกัน
ไปกินหมูกระทะ
ถ้าไปถ่ายถ่ายรูปวีซ่า ต้องทำที่ไหนอ่ะ พอดีเดี๋ยวเนาะตอนต้องไปทำงานที่อิตาลีถ่ายงาน
วันไหนเดือนไหน
ตุลามั้ง
ว้าว
อืม
ไปกี่วัน
เจ็ดมั้ง เจ็ดหรือห้าไม่แน่ใจเนี่ย จะได้ไปอิตาลีครั้งแรกอะทำผ่านเอเจนซี่ง่ายกว่าค่ะ แต่ว่านี่มันเป็นของรายการพาไปทำมั้ง
ทำไมรายการไม่จัดการให้
ไม่ถ่ายรูปที่ส่งแต่เอกสาร เอกสารนะเขาพาไปทำค่ะ เอกสารเขาพาไปทำแต่ว่าลงอะถ่ายเอง Love from Philippines ขอวาร์ปพี่พลอย
เออ
ทำไมมิดชามคืออะไร พลอยออกไปดูหน่อยดิว่าคนตัดหญ้าเขาอยู่ตรงนี้ป้าเผื่อถามให้เขาตัด
ถามมาหนิงไหม
อืม
แต่เขาเล่นกันไปแบบงงๆแล้วก็
นั่นหนิงเขาให้มามีเขาเขาให้คนมาตัดเหรอ
อ๋ออืม
ผมว่าเขายืดหยุ่นดีนะเหลียวหลัง
ลองถามดิ
ใช่
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูในไลน์ก่อน
สามเหลียวหลังสี่อ่ะ
ใช่คือแบบ
ว่ามีแก
แล้วก็ขอแปลนบ้าน
มันดูมา เป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษที่ใช้ได้คนหนึ่งเลยอ่ะ
ฮะ
เราต้องไปขอแปลนบ้าน
แต่ทีเนี้ย
ยูโรอ่ะ
ที่
ใช่
ถ้า มีข่าวว่าถ้าแชมป์คือเป็นท่านเซอร์
ท่านเซอร์เลยใช่
แต่สุดท้ายแพ้จุดโทษมันก็ดวงไง
น่าเสียดายแต่เขาก็พาแบบก็พาถือว่าพาทีมชาติมาออกไปไกล
ไปแกนไหมสรุป นาตาบอกไปแล้วนะ
แต่ทีนี้เนี่ยก็มีข่าวว่า เอฟ เอหรือว่าสฟุตบอลอังกฤษนะคะเขาก็พยายามมองคนที่จะมาสานต่องานต่อจากแกเร็ธ
ชอบถามอะไรซ้ำซากเนาะ
เซาธ์เกตที่น่าจะ พ้นจากตำแหน่งนะเมื่อจบฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่
พี่เคยเลเซอร์สิวอุดตันไหมเคยค่ะ
รอบสุดท้าย และอันนี้คือไม่ใช่ว่าอะไรนะคือเจ้าตัวเองทางเซาธ์เกตเองก็ไม่ได้มีแผนที่จะอยากอยู่ต่อด้วย
รับ งานทำการบ้าน mind mapping ไหมคะ
อาจจะหมดหมดมุ่งหมด passion แล้วอะไรก็ว่าไป
ประมาณสองแสนค่ะ
ซึ่ง เอฟ เอ เขาก็ต้องมองว่าแต่นี่ต้องบอกว่ามันเป็น
อ๋อไซเบอร์โฟโต้
เซาธ์เกตอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เมื่อถึงเวลาถูกป่ะแต่ตอนนี้
ตรงแถวสยามสแควร์ใช่ไหม
เอฟ เอ ก็ต้องมองหาตัวตายตัวแทนไว้ซึ่งเขาก็มี
ทำดีใช่ปะ
list หนึ่งในนั้นคือเป๊ป กูดิโอลา
อืม
ว่าแบบเผื่อแบบเป๊ปอยากหาความท้าทายใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เก่งเก่งที่นี่นานไปแล้ว
แต่ว่า แต่ก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวกับหลายคนอย่างแม้กระทั่งโปเชตติโน่เองก็มีเอ็ดดี้ฮาวแกรมพอตเตอร์อะไรก็ว่าก็ว่าไปแต่อย่างที่บอกอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นข่าวมาไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเขาจะควักแบบพุ่งเป้าไปที่แบบเป๊ปจริงๆแล้วเอาเป๊ปมาให้ได้อะไรว่าอย่างนั้นแต่ก็คือเผื่อเผื่อว่าเฮ้ยแบบอยากได้ความท้าทายมาคุมทีมชาติอังกฤษไหม
เออ ครับ อืม
คุกคีอยู่ในวงการฟุตบอลอังกฤษมานานก็ว่าไป
มีที่ตกปลาให้เขาไหมล่ะเขาไปตกปลาได้เหมือนตอนบาเยิร์น
อาจจะทีนี้มาดูเรื่องของทีมชาติอังกฤษนะคะก็มีนักเตะสองตัว
ครับ